สน.แสนแสบ ช่วงไขคดีแสบ
อ่า
มา ช่วงเวลาของไขคดีแสบวันนี้นะแสบจริง ๆ นะครับมัน
บอกเลย
มันเป็นเรื่องของคลิปที่มันเกิดมาแล้วนานแล้วด้วย
มันเป็นเรื่องที่คาราคาซังมาเป็นเวลานานพี่
อ่าแล้วมันเพิ่งถูกออกมาแฉ มันเป็นเรื่องของการคุยไลน์กันตั้งนานแล้ว
ถูก
แล้วเพิ่งจะถูกออกมาแฉพร้อม
ถูก
ๆ กันในช่วงเวลานี้
คือในความรู้สึกผมอะผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่คาราคาซังมาแล้วแต่พอมีฝ่ายหนึ่งปล่อยอันนึงออกมา
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเอาเรื่องเดิมปล่อยออกมาเกทับเกทับกันไปกันมา
อ่า
คนที่กำไรสุดคือเรานะ
นั่งฟังข่าวกันต่อไป
เพราะเราฟังข่าวกันต่อไปนึกออกปะ
แล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อเรื่องราวจริงๆเป็นยังไงนะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้แหละนะครับหลังจากที่นะครับกัจจังเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก็มีกระแสเกี่ยวกับเรื่องของการทำเพจแอนตี้เมทัล
ถูก ใช่ ถูก
นะครับแล้วก็หวานใจคือซึ่งเป็นหวานใจของคุณโดมนี่แหละนะฮะเหมือนกับว่ามีปล่อยคลิปเสียงออกมาอีกนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าทั้งคู่เป็นการคุยกันแล้วเป็นการยอมรับ
เออ เออ อืม เออ
ว่าเอาทำจริง
คือเรื่องคือจำได้ไหมเราสองคนนั่งตรงนี้เลย
วันนั้นก็โฟนอินด้วย
โฟนอินกัจจังเลยกัจจังก็บอกว่ากัจจังไม่ได้ทำกัจจังจะทำทำไมกัจจังไม่รู้เรื่อง
อืม ครับ
เพื่อนกัจจังเพื่อนกัจจังก็ไม่รู้เรื่อง
บอก เรื่องมันจบตั้งนานแล้วก็จัง
เรื่องมันจบไปตั้งนานแล้วส่วนตัว
ผมผมผมจำคำนี้ได้ทำไมเรื่องที่เกี่ยวกับพี่โดมจะต้องมาพูดถึงกัจจังตลอดนะนี่ไงประเด็นนี้ล่ะ
เออ อ่า เข้าใจใช่ปะ
ครับ
ล่าสุดจ้ะล่าสุดทุกคนได้ยินคลิปเสียงกันไปละนึกออกปะคลิปเสียงอันนี้เนี่ยก็ถูกเผยแพร่ออกมาจนคนก็มุ่งไปว่าคลิปเสียงเนี่ยพี่โดมเป็นคนอัดไว้แน่นอน
อืม <laughs> ล่าสุด ครับ อ่า
และตั้งข้อสงสัยไปอีกว่าใครเป็นคนปล่อยลง YouTube หลายคนก็ไม่กล้าที่จะฟันธงหรอกพี่ว่าเป็นหนุ่มโดมนึกออกปะ
อ่า ครับ นี่ไงนักข่าวก็เลยเจอพี่โดมไง
ใช่
พี่โดมก็ออกมายอมรับนะแล้วก็คือตอนนั้นให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์นาหน้าไว้นะครับบอกว่าพี่โดมเป็นคนอัดคลิปเสียงดังกล่าวจริง
ครับ เออ
โดยมีจุดประสงค์เพื่อนำไปใช้เป็นหลักฐานทางคดีแต่ไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของการเผยแพร่คลิปออกมา
เออ เออ
นะครับซึ่งให้สัมภาษณ์เอาไว้ที่หนังสือพิมพ์แนวหน้า
อ่ะพี่โดมพูดว่าผู้ชายในคลิปเสียงเป็นผมจริงผมเป็นคนอัดคลิปเสียงนั้นด้วยตนเองเพื่อใช้ประกอบคดีที่แจ้งความไปเมื่อปลายปีที่แล้วผมขอยืนยันด้วยความสัตย์จริงว่าผมไม่ได้ปล่อยคลิปเสียงนี้หรือรู้เห็นในการปล่อยคลิปเสียงครั้งนี้
อืม
เรื่องที่เกิดขึ้นในคลิปเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วถ้าผมต้องการจะปล่อยเพื่อทำลายชื่อเสียงน้องเขาเออเพื่อทำลายชื่อเสียงของใครก็แล้วแต่ผมคงทำตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ อืม
ตั้งแต่ตอนที่มีกลุ่มคนสร้าง ไอ จี มาทำลายชื่อเสียงของผม
อืม
ตอนนั้นก่อนจะมีการสนทนาคลิปที่หลุดออกไปทางผมได้โทรไปขอร้องให้ยุติการกระทำดังกล่าวแต่ก็ไม่ได้รับความร่วมมือขยายผลการกระทำทั้งสร้าง ไอ จี Account อื่นๆและลามไปยังเว็บไซต์ต่างๆอีกทั้ง ยังแปลข้อมูลเป็นภาษาจีนและภาษาอังกฤษเพื่อให้แฟนคลับชาวต่างชาติได้เข้าใจผิดจำนวนมากทำให้ผมต้องเข้าแจ้งความดำเนินคดีโดยเจ้าหน้าที่ต้องการให้ผมรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมนั่นก็คือคลิปเสียงนี้
อืม อ๋อ ก็คือเป็นหลักฐานนั่นเอง่
ใช
นะฮะยังไงก็แล้วแต่นะฮะทางด้านของกัจจังเองก็ไม่น้อยหน้านะครับ
ครับ
พอมีคลิปเสียงมาปั๊บแฉกลับเหมือนกัน
จ้า
นะฮะผ่านคอมเมนต์ ไอ จี นะฮะเรื่องคลิปเสียงคล้ายกำลังสนทนากับอดีตแฟนเก่าก็คือโดมปกรณ์ลำนะครับโดยยอมรับว่าเป็นเสียงตนจริงแต่ตนถูกคาดคั้นให้ยอมรับว่าเป็นคนสร้าง
ครับ
ไอ จี ใส่ร้ายอีกฝ่าย
อูตาย
โดยเนื้อหาที่สาวกัจจังคอมเมนต์ไปนะครับมีอย่างนี้ครับ ไม่ใช่คลิปหลุดหรอกค่ะ
ค่ะ
เพราะตอนเกิดเหตุเรื่องต่างๆฝ่ายชายได้โทรมาขู่หลายรอบ
เออ
ให้เรารับผิดเรื่องนั้นครั้งสุดท้ายตอนคุยกับฝ่ายชายแล้วเขาบีบบังคับให้เราพูดเราเป็นคนตัดบทเองด้วยความรำคาญว่าเราทำเองพอใจนะเขาก็บอกกับเราเองค่ะว่าเขาจะเอาท่อนคลิปที่เราพูดประโยคนั้นไปปล่อย
อูตาย
สงสัยที่มาปล่อยเพราะคงคิดว่าพวก ไอ จี Anti เขากับแฟนใหม่ก็คือฝีมือเราทั้งหมดอีกมั้งคะ
อ๋อ
เป็นการคิดแบบนี้ อ่า
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจเรื่องละ
นี่ไงนี่ไงเพราะฉะนั้นมันเหมือน
งานนางก็ยังยืนยันว่าล็อตล่าสุดนางก็บริสุทธิ์
อ่า
ถูกปะ
ไม่เกี่ยว
แต่ล็อตเดิมอะ
อัน
ทำก็ได้
โดนโดนบังคับ
เออ
โดนบังคับให้พูดให้ยอมรับด้วย
ก็นี่ไงทำก็ได้
อ่าทำก็ได้
พอจะย่างทำก็ได้เออแต่แสดงว่านางก็ยังยืนยันสิ่งที่คุยกับเรา
เออ ครับ
ว่านางบริสุทธิ์เยอะอย่างนี้
ไม่เกี่ยวเออนะไม่เกี่ยว
ขณะที่คู่กรณีจ้ะอย่างกัจจังก็เผยหลังมีข่าวฉาวว่านี่ไม่ใช่คลิปหลุด
อืม อืม
อ่ะก็อย่างที่พี่เป้อ่านไป
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเรื่องตรงนี้เนี่ยมันเลยจะบานปลายออกไปเรื่อยๆนะพี่
ครับเพราะมีมือดีปล่อยสนทนาไลน์แล้วล่ะมีไลน์ของกัจจังออกมาตอนนั้นก็คือเป็นข่าวที่กำลังเม้าท์มันนะฮะเม้าท์มอยกับเพื่อนๆนี่แหละนะครับก็คือว่าเจอนางเอก
อืม ใช่ ถูก อืม ครับ
ชื่อดังแห่งวิกหลายสีเคยมีข่าวเป็นมือที่สามกับหนุ่มโดมอยู่พักหนึ่งนั่นก็คือคุณใหม่ดาวิกา
อ่า ครับ ถูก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 
แต่นางเอกดังนะครับในไลน์กรุ๊ปเนี่ยนะครับเขาใช้สรรพนามจิกว่า อี
เออ
เออนะฮะอีกลับไม่เห็นตนนั่งทั้งทั้งที่นั่งอยู่ข้างๆแท้ๆนั่นเป็นเพราะนางเอกคนดังใช้คำว่าโง่โอ้ยเลยไม่รู้ตัวทั้งที่เด็กเสิร์ฟทั้งร้านก็เห็นและรู้กันหมดซึ่งหลังข้อความสนทนานี้หลุดออกมาเนี่ยฮะก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิสาวกัจจังไม่น้อยทีเดียวครับ
โง่ อืม ข้อความข้างล่างพีคมาก
ครับ
อีกระเทยควายอยู่ด้วย
<laughs>
ไม่งั้นอายกับเขาพายทักทาย
เป็นภาษาคาราโอเกะนะคุณผู้ฟัง่
ใช
คือต้องใช้ความพยายามในการอ่านนิดนึง
ไม่เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเหมือนไปเจอคุณใหม่
อ่า
นะ
นั่งอยู่ข้างๆแต่คุณใหม่ไม่รู้
กับผู้จัดการคนหนึ่ง
อืมครับ
แล้วก็ดันนั่งอยู่ข้างกัน
แล้ว
นางก็แบบเจอกันปะกันแล้วนางก็แบบบอกเล่าให้เพื่อนฟังว่า
อ่า
ใหม่เนี่ยจำนางไม่ได้
อ่า
แล้วก็บอกเพื่อนบอกว่าถ้าเกิดอีครัชควายไม่มาด้วยก็จะเข้าไปเซฮายซะหน่อยหนึ่ง
อ่านี่นะฮะก็คือคนด้านซ้ายมือนี่แหละนะฮะที่เขาเอ่ยถึงเนี่ยนะฮะอ่ะทางนี้
อืม ฉันว่าเขาก็สวยออก สวยทั้งคู่เหอะ
จริงๆ
อืม
อ่ะกัจจังก็โพสต์ข้อความอัปเดตอีกทีหนึ่ง
ก็บอกว่ายอมรับผิดทั้งหมด ยอมรับว่าคลิปในเสียงคือเสียงตน เรื่องลายด่านางเอกวิกหลายสีก็เป็นเป็นฝีมือของตนจริง
อ่า อ่า
ในขณะนั้นทำไปเพราะความบาดหมางคับข้องใจและรู้เท่าไม่ถึงการ
อืม
ตนต้องขอโทษสาวใหม่และผู้จัดการส่วนตัวของดาราสาวที่ถูกนำมาพาดพิง ลั่นตอนนี้ไม่มีอะไรค้างคาใจกันแล้ว เรื่องคลิปเสียงตนจะออกมาแถลงชี้แจงอย่างตรงไปตรงมาอีกครั้งหนึ่งขอพูดเพียงครั้งเดียวค่ะ
อ๋อและล่าสุดนะฮะที่ข้อความขอโทษของคุณใหม่นะครับดาวิกาเนี่ยนะโอ้ก็เขียนยาวมากเลยนะ
อืม ใช่
อ๋ออ่านผ่านๆหน่อยไหมหรือว่ามีเวลาใช่ไหมขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่ดีและไม่ดีสำหรับคลิปที่เกิดขึ้นจะเป็นเสียงหนูจริงค่ะเป็นคลิปที่ผ่านไปเป็นปีแล้วสำหรับเรื่องนี้หนูคิดจะชี้แจงอย่างตรงไปตรงมาแน่นอนเรื่องไหนผิดว่าไปตามผิดเรื่องไหนไม่ใช่ก็ต้องว่าตามความถูกต้องไม่ใช่บิดเบือนให้มันดูผิด
เออ
หนูแมนพอค่ะสำหรับเรื่องราวที่หลุดที่เหมือนด่าใหม่เป็นลายของหนูจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคำพูดของหนูเองซึ่งเป็นการคุยกับเพื่อนในกลุ่มเพราะณตอนนั้นมันมีความรู้สึกที่บาดหมางใจกันมาก่อนและก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอและเคลียร์กันเลยทำให้การเจอครั้งนั้นเราพิมพ์ไปหาเพื่อนๆจริงและอยากเข้าไปคุยจริงๆเพราะที่ผ่านมากับเรื่องที่เกิดขึ้นเราก็อึดอัด
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นณตอนนี้ที่หนูมีวุฒิภาวะมากขึ้นแล้วเรื่องเหล่านั้นก็ไม่ได้ทำให้หนูร้อนรนหรือทุกข์ทรมานใจแล้วยังไงกับเรื่องใหม่และพี่ก้าวก็ต้องขอโทษด้วยที่เอาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเพราะตอนนี้ไม่มีอะไรค้างคาใจแล้วแต่สำหรับเรื่องคลิปหนูจะออกมาพูดทีเดียวเลยนะคะชัดเจนชี้ชัดให้ตรงประเด็นไม่มีการบ่ายเบี่ยงค่ะสุดท้ายขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจและคำตอบว่าไม่ได้ประชดนะคะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้หนูมีสติมากขึ้นมากๆขอบคุณทุกความคิดเห็นค่ะอืม
อืม ล่าสุดเมื่อวานนี้เหล่าบรรดาเหยี่ยวทั้งหลายเนี่ย
ฮะ
ก็ต้องตามไปสอบถามคนคนหนึ่งคือคนคู่กรณี
ใครล่ะ คุณใหม่
เรื่องคือพอโดนขนาดนี้เนี่ย
อ่าอ่า
ใหม่จะรู้สึกยังไงบ้าง
ต้องถามหน่อย
เราไปตามที่งานนี้มาจะอาจจะเป็นยังไงเนี่ยเราไปฟังใหม่ว่ากันครับ
ครับ
ใหม่ก็ เอ่อ ไม่รู้สึกยังไงนะคะ ตอนแรกก็รู้สึกตกใจเนาะ เพราะมันมีเราด้วย แล้วก็มีทั้งผู้จัดการเราซึ่งเป็นผู้ใหญ่ด้วย อะไร ไม่โกรธค่ะ ก็รู้สึก อืม ก็ตามใจเลยค่ะ แล้วแต่คนจะคิดดีกว่า ไปทานร้านอาหารนั้นประมาณ ห้า วีก ได้ค่ะ ถ้าไปดูใน Instagram จะเห็นว่าวันนั้นเนี่ยไปทานข้าวกับพี่เกล้า แล้วก็พี่หวานเจี๊ยบผู้จัดการนะคะ ก็ไป ไปทานข้าวกัน อะไรเงี้ยค่ะ
เมื่อเดือนกว่าๆที่ผ่านมา
ห้า ห้า อาทิตย์ ห้า อาทิตย์ได้ ไม่พะ ไม่นาน ไม่นาน
ซึ่งตอนวันในวันนั้นได้เจอกับเขาไหมคะ
ตอนแรก ม ตอนแรกต้องบอกก่อนว่าไม่ จำไม่ได้ จำไม่ได้ค่ะ แต่พี่หวาน พี่หวานเจี๊ยบอะค่ะ ก็สะกิดบอกว่าเนี่ย เอ่อ เขานะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลย เราก็เลยได้เห็น แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ เราก็นั่งทานข้าวต่อตามปกติ หนูว่าไม่มีอะไรจะเคลียร์ดีกว่าค่ะ ก็ถือว่า หนูว่าคนอื่นก็คง เขาคงได้ เหมือนได้รับกระแสเยอะ ล เยอะแล้วอะค่ะ ก็คงไม่ต้องมีอะไร ใหม่คงไม่ต้องพูดอะไรแล้ว น้องเห็นทางไอจีเปล่าคะที่โพสต์ใช่
เขาก็ขอโทษแล้ว
ใช่ค่ะ
โอเค แค่นั้นพอใจแล้วเนอะทางน้องใหม่พอใจ
ไม่ติดใจอะไรไหมคะ ไม่ติดใจอะไรทั้งนั้นค่ะ ต่อทุกวันนี้ก็มีงานทำ แล้วก็ขอแบบมีเรื่องคิดเยอะอยู่แล้วอะ อันนี้ไม่รู้จริง ๆ ค่ะว่าทำไม
ก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับกัจจังค่ะ
ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ ไม่มีเลย
เขาออกมาโพสต์
อืม อันนั้นมันนานมากแล้ว แล้วตอนนั้นเองก็ไม่ ตัวใหม่เองไม่มีอะไรติดใจ แล้วก็ ไม่ได้คิดโกรธแค้นอะไร ไม่เคยมีเลยจริง ๆ
ก็คือด้วยความที่เป็นเด็กเราก็จะสอนเขาอย่างเด็กอะว่า เออ เราก็เป็นผู้ใหญ่นะ แล้วเราก็อยู่วงการมานาน เราไม่เคยเจอใครเรียกอย่างงี้มาก่อนเหมือนกัน แล้วก็ไม่เคยทำอะไรน้องเขา อยากจะสอนน้องเขากลับนิดหนึ่ง เพราะไม่รู้ว่ามีคนสอนน้องเขาหรือเปล่า เออ ว่าแบบว่าการที่ไม่มีคนทำอะไรให้ หรืออะไรอย่างเงี้ย อย่าไปด่าใครนะลูกว่าคนนั้นเป็นอย่างงี้ คนนั้นเป็นอย่างงั้น มันไม่ดี แต่ว่าเราก็เห็นแล้วแหละว่า ก็ดีที่น้องเขาสำนึกผิด ลงไอจีแต่ไม่ได้แท็กมา แต่ว่าเขาก็ขอโทษมา เราก็น้อมรับไว้ ก็ ก็ เออ อยากให้เขาปรับปรุงตัว ก็ดีใจด้วยค่ะที่เขาคิดได้
อืม
เลิศจังเลยอ่ะ
ประโยคนั้นใช่ไหม
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่กล้าวครับ
<laughs> ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเอ่อมีใครสอนน้องหรือเปล่าแต่ก็อยากจะขอสอนน้องตรงนี้หน่อย
นี่คือการตอบโต้แบบผู้ดี
เออ ครับแต่ก็อยากจะเตือนนั่นแหละก็ตักเตือนเป็นผู้ใหญ่ที่ตักเตือนเด็กหน่อย
พี่
ฮะ
replay อีกซิคลิปเมื่อกี้ฉันชอบมากเลย
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
อย่างกับดูละครอยู่แน่
พอแล้วพอแล้ว
happy อ่ะ
อ่ะสรุปแล้วเขาว่าพี่ก้าวก็ไม่ติดใจอะไรน้องใหม่เองก็ไม่ติดใจอะไรเพราะมันก็เรื่องนานแล้ว
ใช่ อืม
นะฮะก็ไม่มีอะไรที่ต้องมาโกรธหรือมาอะไรกันนะฮะอ่ะก็ให้มันผ่านไปถ้าเรื่องนี้ก็ขอให้มันจบตรงนี้เนาะ
ถูก จบตรงนี้
เออเรื่องไลน์นะฮะอ่า
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้กัจจังมีงานนักข่าวบอกมานะครับ
เดี๋ยวเราจะไปตามทีมข่าวแสบของเราจะไปสกัดจับกัดมาลงคดีหน่อย
เพราะว่าเรื่องของคลิปเสียงยังไม่ได้พูดไง
ยังไง
เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องไลน์ของการด่านางเอกใหม่ดาวิกาจบตรงนี้ละนะฮะแต่เรื่องที่นะคลิปเสียงกับพี่โดมนี่เอายังไงเดี๋ยวว่ากันพรุ่งนี้คงจะได้เห็นกันนะฮะ
อืม ใช่ ถูกต้องนะครับ ติดตามแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้เบรกกันก่อนนะฮะ ไปซดน้ำดื่มน้ำเพราะว่ามันแซ่บมาก
ครับ
น่าจะลิ้นพองกันไปหมดแล้วนะ
สองเรื่องที่แสบจริงๆวันนี้
ครับ
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูเรื่องของหนังบ้างดีกว่าเนาะแสบซินมาเนาะเออนะฮะสักครู่เดียวกับสนแสนแสบ
ใช่ครับ วันพฤหัสถูกต้อง แสนแสบ
สอนอแสนแสบ